เท
เอาว่า พี่เต้ผมลงมันเทรดไปแล้วว่ะ
อืม
มันเทรดมันเทรดใหม่ผม
อ๋อโอ้ยถ้าความกูทำได้กูทำไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีว่าปรับสีใหม่เหรอวะนึงนะ
ผมผม ใช่ปรับสีใหม่
อ๋อ
ปรับบ้านด้วย
สีอะไรวะเนี่ย
ปรับบ้านด้วย
กูดู PUBG Lite ไอ้เหี้ย
มันไปมันปรับใหม่หมดเลย
เดียวครีมครีมบ้างหรือเห็นเป็นคนเดียว
ใช่คิมคิม
ไม่มันก็เป็นครีมหมดนั่นแหละ
ส้มส้มครีมครีมน่ะ
เออ
ปรับให้มันดูสว่างขึ้นอ่ะ
มันปรับ
อ่า
PUBG Lite PUBG Lite
ให้แบบดูดูสว่างขึ้น
PUBG Lite ดีนี่เองไอ้เหี้ย
คือตอนเนี้ย ก็คือตอนเนี้ยใครใครคิดจะนอนแอบใช่ปะนอนยากขึ้น
อ่า นอนยากขึ้นใช่ปะเฮ้ยแต่มันมีหญ้านี่ตัวนี้ใช่ปะ มันมีหญ้าเพิ่มมาปะ
เฮ้ยแชร์ก่อนแชร์ก่อนแชร์ก่อนแป๊บนึงแชร์ก่อนแป๊บนึงรอก่อนทุกคน
เขาบอได้บอกว่าเขาเขาหา
ฮัลโหลครับ
ฝากด้วยครับผม
ครับ
ดีนะกูถอดปุ่ม Z ออกไปแล้ว
ครับผม
ฝากด้วยนะครับผม
อ๋อได้ครับได้ครับ ครับได้ครับ
แหลกแหลกขึ้นไหมหรือเท่าเดิมเพราะกิจเหมือนเดิมเหรอโอเค
ดูเลื่อนขึ้น
ไอ้เกมเพราะกิจทำไมเป็น
ผมก็เลย
ใช่ใช่ดู map map มันดูลื่นลื่นขึ้นอย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะ
มันดู smooth ขึ้นอ่ะพี่
ใช่ดู smooth ขึ้น มันดูแบบ
มันไม่ดูมันไม่ดูเป็นพิกเซลอะ
ไม่ดูเป็นเส้นเป็นเส้นอ่ะ
เออ
รอเขาหิวเลยสมูทตี้
เออ
smooth เฉย
เมื่อวานเมื่อวานพอหลังจากที่ไอ้นายหัวร้อนไปก็คือ จบละชีวิตกู
เมื่อวานกูกินเบียร์ครับ ผ่อนคลายผ่อนคลายชีวิตกัน
รู้สึกรู้สึกรู้สึกผิดต่อน้อง
คือพี่รู้ไหมว่าพวกผมอะนั่งรอเซิร์ฟเปิดกันตั้งแต่กี่โมง
เดือนละ
กูขอโทษได้ไหมล่ะไอ้เหี้ย
ผมนั่งรอตั้งแต่สิบโมงครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นั่งรอกับไอ้บาสอะนั่งเล่นเอพิกกับไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะเออร้อนจัดอะ
มึง
อ้าวมีไหมมี
มี
มีมี
มีมีมี
มีมี
มีมีสองตัวเห็นสองตัวนะ
ผมผมนั่งเล่นเกมจนหมดคัน
สามตัวสี่ตัว
สามสี่ตัวสี่
Steam แล้ว
ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่งครบเลยครบเลย
ตัวสี่ตัว
ก็มาดิ
โกดังมันเล่นยากขึ้น
ไม่นะ
อ๋อ
รู้สึกผมรู้สึกว่าเชิงง่ายขึ้น
โอ้โหโดนปล้นบ้านนะครับเออ
บาสมากับคุณบาส
พี่น็อตพี่น็อตเป็นคนลงพี่
เอา เอส แอล อาร์ หรือมินิบาส
เอา เอส แอล อาร์ ดีกว่า
กู
แรงกว่า
ดับให้ละ
เฮ้ยพี่ไปซ้ำมันอย่างนั้นเวลาผมล้มมันก็ซ้ำผมดิ
มีคนลงกับพี่ใช่ปะ
เออผมเห็นตัวหนึ่ง
ไอ้บาสอิดมีไหมอ่ะบาสมึงไปไหนอะ
มีไง
มาคุยกับกูก่อนไอ้สัตว์
หาปืนไม่มีปืน
อยู่ไหนอีกเลยที่เหลืออยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นะ
บาสอิด ไม่ไม่ไปช่วยพี่นัทก่อนก็ได้ ไปช่วยพี่นัทหน่อยบาสเดี๋ยว
เจ็บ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 
อยู่ไหน
อยู่ห้องอีกห้องหนึ่ง มันออกไม่ได้
เดินใส่เลยเดินใส่เลย
รอแป๊บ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 
มันออกไปแล้วนะมันอยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างนอก
ตามบาสอยู่
โอเค
อยู่ข้างนอกซ้ายนี่หว่า
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกขวาพี่
เดินใส่เดินใส่บาสเดินใส่เดินใส่เลยเดินใส่เลย
เฮ้ยโอ้
อย่า
โอ้โห
นั่นไง
ตายซ้ำเออเกือบไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ได้พี่ได้ติดอยู่พี่ไม่ลบหรอก
ตัวอีกตัวหนึ่ง
ลากแม็กไป
เอ้ากูทิ้งเบอร์รี่ทำไมเพื่อน
ไม่ไหน
ตัวอีกนี่เนี่ยหน้ากูเนี่ย
อ ตึกอีสองตัวนะ
มาสามเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ข้างหลังเรายังมีอยู่นะถ้างั้นอะ
แม่งติ่มจัด
มาร์คสองอะไม่อยู่ไหนพี่เต้
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน้าต่างเอ้าไม่ใช่ปืนนี่เหรอ
ได้ยินละ ชั้นไหนชั้นหนึ่งชั้นสอง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไอ้บ้าตามไหน
ข้างหน้านี่เปิดประตูเข้าไปเจอเลยเปิดประตูเข้าไปเจอเลย
แป๊บนึงรอกูแป๊บ
ใจร้อนอีกแล้ว
อุ้ย
เองจะเอาได้ไอ้สัตว์เอ้ย
สวย
เหลือข้างหลังดิถ้างั้นอะตัวสุดท้าย
ใช่เหลือข้างหลัง
ไปดิ
ตัวไหนวะ
มาตึกอิฐตึกเออตึกอิฐตึกอิฐตึกอิฐตึก
ตึกอิน
ไอ
อิฐ
ตึกอินตึกอิน
ตัวที่ลงชอบลงบ้านผมอะบ้านเกิดผมอะ
เฮ้ยตึกอิน
อ๋อ
เอ็ม โฟร์ ส้ม
กูเดินใส่ไม่พักอะกูบอกเลย
ทอบอได้บอกว่า
กูเดิน
เขาสอหา
ดันพังอะ
เล่น save rank ก็ได้นะ
ไม่
เอาก็เอาตัว
แรง
ไม่ม
นี้ก่อนไงี
ไม่มีไม่มีคำว่า save ผมอะไม่มีคำว่า save
เราเรากลางวงไว้เราก็แรงหน่อยนิดนึงนิดนึงขอนิดนึงห้าตาแรกกูขอดีหน่อย
ผม ผม ผมขอกระทืบมันก่อน
เดี๋ยวกูพามขึ้นแรงได้ไอ้หนุ่ม ไอ้บ้านมึงแรงนะเท่านั้นได้ไงวะแบบ
ฮะ
สงสัยวะ
เมื่อวานมีคนชนผมตายพี่
<laughs> อย่าขยี้ no มันไปไหนวะ
เฮ้ยข้างบนหัวกู
โอเค
หรือเปล่าวะ
หาอยู่ ไปไหนแล้ววะ
โอ้ ตึกนี้จูง่ายขึ้นแม่งมันปิดตรงนี้หมดเลย
เอ้า
วิ่งออกไปหรือเปล่า
มันมา มัน
วิ่งออกไปโกดังล่างหรือเปล่า
แต่
ไม่มี
วิ่งออกไปโกดังล่าง
มันหนีไปแล้ว
มันไปนู่นเปล่ามันไปตึกโกเอไปโกดังนิวเปล่า
แล้วหรือเปล่า
มันเกียร์อาร์แล้วอะ
เอ็มโฟเหลือ
เชื่อมันใช้ มันใช้ช่างไม่ตายมังกี้ดีลูฟี่ว่ะ
เฮ้ยไอ้นายเอาแผ่นไฮเดอร์เปล่าตอบละ
อืมไหนพี่
ตอบละ
อย่าในสัตว์ฟึบไม่มี
เม็ดแม่ง แม่งยิงแค่สองนัดเข้าหัวกูกูร่วงเลย
เออกูลื่นขึ้นเยอะเลยแมปพี่เนี่ย ไม่มืดด้วย รถมารถมา
ไปเลย
ฟังก่อนไหมล่ะฟังก่อนก็ได้นะ
ตอบ
ไปเถอะ
ไม่ทำอีก
ไปเลย
ไปเถอะไปเถอะเชื่อผมผมว่านะ มันมีปัญหาอย่างหนึงคือแม่งหนิม แม่งหนิมแล้วตัวแตกทุกคน
จะโดนล่า จะโดนล่า ไปโกดังนิวก็ได้เดี๋ยวแทนโกดังนิวก็
น่าจะมีนะ
มีก็เอาเลยมีไม่ถึงตัวไม่ถึงสองตัว
ถ้ามันจะเกียร์อาร์ถ้ามันจะเกียร์อาร์ก็ต้องอยู่บ้านนี้แหละเฮีย
เออ แบบมองแบบแม่งมองโคตรง่ายเฮีย
เออจริงถ้ามันจะเกียร์อาร์มันต้องอยู่บ้านนี้แหละ จริง
เจ๊เกิดไม่เกิดอยู่แบบ ไม่ฟาร์ม ไม่ฟาร์ม มันไปไหนของมันวะ
แม่งก็ไปสลัม วิ่งอ้อมมาข้างล่างแล้วอ๋อไม่เชี่ยตรงนี้ก็ปิดเหรอโอ้โหเชี่ยมุมใหม่หมดเลยสัตว์
ตีดตีด
ใช่มุมใหม่พี่ต้อง ปรับตัว
เล่นเอ็มโฟดีกว่า
ทำ มันทำให้โกดังแบบมีสิมีแบบ
มีมีที่หลบมากขึ้นอ่ะ
มีเสียงเออมีสิทธิ์มีเสียงในการเถียงในการอยู่มากขึ้นเลย
เอาชี้แพดมา ไม่ใช่เอาชีคแพดเปล่า
ไม่เอาครับ
เอาครับ
มาเดี๋ยว เรารับละ
ขอบคุณครับ
ไอ้เคียนึกว่า PUBG Lite แม่งเล่นโคตรง่ายอ่ะทีเนี้ยแบบอย่างเงี้ยโอ้โหไอพีกูไม่ drop เลย ยกเว้นจะ drop แค่ตอนแบบคนเยอะๆกับบวกแค่นั้นเลย
กลับมาแข่งกลับมาแข่ง
ปัง
เอ้าความยาวไม่ชัดเจน ไอ้พวกหนิมนี่กูเบื่อว่ะ
ได้แค่ถึง
ใช่
เอ๊ะได้แค่ถึงบ่ายโมง
ใช่เหรอ
ไปทำงานเหรอ
ใช่ใช่
ก็คืออีกแป๊บเดียวก็ไปแล้วเลย
เอาเพื่อนไปดูเดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนงานเยอะหรือเปล่า เยอะก็ลงมาเดี๋ยวบ่ายสองมีประชุม เป็นนักธุรกิจแล้วกูเนี่ย
อย่าลืมนักธุรกิจว่ะรวย
แม่
อยากไปแม็กดำป่ะ
แล้วบอกผมด้วยนะอย่าลืมน้องนะพี่
ไม่ลืมหรอก
อืมไม่ลืมนี่คือ
ไม่ลืมมึงคนเดียวกูลืมหมดดีสเลย
เออ
<laughs>
ไอ้ที่ในแซนบวกกันยับเลยวะ
อย่านะไอ้สัตว์วิ่งวิ่งอยู่พวกขับรถชนกูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยกูกูมากูมาโคบอยู่เพื่อน
ไอ้เหี้ยมันไม่มีทางไม้ลายนะไอ้สัตว์
หกเหลือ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 
มีแล้วมีแล้ว
เอาเอาเอา เฮ้ยสุ่มแบบโง่ๆก็ได้ เอ เค ทองถ้ากูได้ เอ เค ทองนี่แม่งโอ้โหกูขายเลยอ่ะ
ไอ้นายให้กูวนกลับไปรับไหม
ไม่ต้อง
ได้เบอร์ริวอ่ะได้เบอร์ริวอ่ะขายเลย
กูจะได้เป็นของ
ไปเร็วเลย
<laughs> จุ่ม
บริวชมพูไง
เอาไปเร็วนั่นนะ
เออเบอร์ริวชมพูอ่ะ
เออ
มันขายมันขายลงตลาดได้เหรอ ไหน
ขาย
ไม่รู้ไง
คุณหกอยู่ไหนจีนายเดี๋ยว
ขาย
อยู่
ขายไอ
ให้ไหมเนี่ย
กับผมพี่อยู่กับผม
ดีเลย
ไม่เป็นหนึ่งนะ
<laughs> ขายไอดีเลย
เออขายดีเลย
เออ
ขายสักสามหมื่น
เหมือนเอ็มโฟนะเหมือนเอ็มโฟน้ำแข็งอะนะ
เออ
แต่ยังไม่ชินกับแบบเท่าไหร่ต้องปรับลดแสงมาเลยสักครู่
จริงๆขายหมื่นเดียวพอคุ้มเลยขายหมื่นเดียวคุ้มเลย
สว่างเกินไป
แบบไอดีนะผมขายทั้งไอดีอ่ะหมื่นเดียว
พี่ขาย
แล้วผมไปซื้อไอดีอื่นอ่ะแล้วผมไปซื้ออย่างอื่นอะขายหมื่นห้าโหบอกเลยเจียมเจียม
พี่ ขายพี่ขายห้าพันพอไอดีพี่ถ้าได้เบอร์ริว
ไม่ไม่คือผมมันมีเกมอื่นเยอะเว้ยเยอะแบบเยอะจัดอ่ะ
แล้วมา
สกินน่ะเหรอ
แบบเกมเกม เกมเกมใน Steam อ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเออว่ะเกมในทีมพี่ก็เยอะนี่หว่าไอ้เหี้ย
ผมขายทีขายหมื่นห้า
เกมเลยตั้งเยอะ
ไม่ได้แล้ว
แต่ถามว่าเสียดายมันก็เสียดายนะเสียดาย skin ปืนทั้งหมดอ่ะ
ใช้ดีอย่าขายดีกว่าเชื่อกู
เฮ้ยรถมา ใช่ปะ ได้ยินไกลๆอ่ะ
ไปไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกัน เครื่องบินเปล่าวะ fuck ได้ยิน buggy อ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้เปิดฟังด้วยเมื่อกี้
จอดสลัมปะเนี่ยกูฮานะ อ๋อ
อุ้ย
ใช่นั่นแหละ
กูว่าละ
อ้าว ซิกเนเจอร์ไม่ใช่ซิกด้วยอะไรวะเนี่ย
กี่กี่ตัว
เอสทีจี
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียว
สภาพเลย
อะไรอ
ยึดแม่พวกมึงตายสัตว์เอ้ย
มีคนเหงา มีคนเหงาไอตัวสุดท้ายเปล่าวะ
ไอ้เหี้ยมึงติ่มจังวะ
กูว่าใช่ ว่าตัวสุดท้าย
เฮ้ย
พอได้นะ
ดมนานๆดมนานๆ
สสลัมไหนสลัมไหนมาอย่าอย่าพูดหัวร้อน
โอ้โห
อะไร
อย่างซาก
เข้าหัวตัวเข้าหัวตัวแล้วก็เข้าตัวอีกเม็ดหนึ่งไม่น็อกไอ้เหี้ย เออเขาคนละคนละที่
กูเองกูเองตามเองอยู่ไหนอยู่ไหน
คนละตี้เป็นคนละตี้พี่เป็นคนละตี้
ก็ไม่ตีเดียวกัน ตอนนี้ตอนนี้เคไมเคไมอย่างนี้เลย เคไมมาอย่างนี้เลย
ไหนวะ
เคไมมาอย่างนี้เคไมมาอย่างนี้ อยู่ขวาเต้ เฮ้ย
เพื่อนมา
รถมา
บ้านมาเขียว
ทำศพแม่งอีหน้าเหี้ย
ไปละ เพราะ
เฮ้ยรถทิมเหรอ ทิมทิมพี่ทิม
ไม่นะ
ไอ้รถรถดอมไหม พี่ไม่ได้ยินเหรอดอมใกล้มาก
นี่ไง อีกแล้ว
บนเขา
โผล่หัวมาแฮะ
มากูมากู
แวบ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  ขึ้นชั้นสองไกลๆ
พี่ระวังโดนคนชิดนะเว้ยดอมแม่งใกล้จัด เห็นละ
ฮัลโหลครับครับผม ครับผมได้ครับ
อ้าวไม่ใช่คนเหรอวะ
ยากเพื่อน
มันล้อมแล้ววะพี่เต้
เจาะ ยางรถกู
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตายนะไปเอาของเซเว่นแป๊บ ถ้าตายรอก่อน
เอารถกูไหลมานี่กูว่าอยู่
แล้วไอ้บาสล่ะไอ้บาสมึงจอดไว้ไหน
จอดอยู่ในปูนแตก
มันจะอ้าวมา
ขวาพี่ดูขวาได้ปะผมดูซ้ายอยู่ผมหาตัวซ้ายไม่เจอแล้วอะ
มันยิงกันเองอยู่อะ
โอ้โหไม่หล่น มันชิดแล้วพี่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มาผมเลย
ไม่หรอมีคนทำ
ซากตัวหนึ่ง โหเต็มเลย
สวย ข้างใน
เอาอีกหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติมฝั่ง
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ซ้ำศพแม่งดิเหี้ยซ้ำศพแม่งดิ
อ้าว ที่จีน่าเนี่ยหมดเลยอะไรวะ
นายนายเอา
เหลือบ้านนู้นเหลือบ้านเหลือบ้านนี้
นาย เอาแบบ
ไปไปเดี๋ยวผมทำเอง
ไม่มันเขี้ยวมันเขี้ยวไอ้แม่เย็ด
หลอนไปหมดเลยกู ต้นมา
โอเคพี่ ดับเครื่องมา ชิดหน้าเนิน เฮ้ยขวาพี่
ที่หน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้านสอง
ผมปาซ้ายผมปาซ้ายผมปาในซ้ายพี่พี่เล่นเหมือนเดิมเลยเล่นเล่นซ้ายขวาเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวผมเล่นขวาเล่นซ้ายเอง
ขวาเจ็บมาก
ขวาไปไหนอะ
ขวาขวาก็เจ็บ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มามา
เสื้อแดงปะ
เจ็บ
นี่ครับสโคปหลุด พี่เต้เจ็บแล้วเจ็บแล้วเสื้อแดง
โอ้ติดแฟตติดแฟตยาย
มาหนึ่งผมปั๊มยาอยู่ พี่มันออกมามันออกมาปาดจะออกมาปาดพี่สองตัว
เจ็บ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 
อย่าหลุด โอ้เฮียพี่เต้ขอโทษ ผมล็อกซ้ายอยู่ มันฝัดมา
น็อก
เหลือตัวซ้ายเหลือตัวซ้ายพี่เหลือตัวซ้ายลอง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 โอ้ยมันปาฝัด
ตีแฟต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 
ซากซากซาก เดินออกขวา ข้างในปูนแตกพี่ข้างในห้องในข้างในปูนแตกข้างในปูนแตก
เออปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนสักครู่สักครู่
สามหมดยัง
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
โอเคผมปั๊มยานะ
อืม ตัวเดียว
ใช่ตัวเดียวพี่ตัวท้ายละ เห็นแล้วปูนแตก ผมเดินออกซ้ายนะพี่
ได้ครับ หา option แบบ เดี๋ยวไม่มี option สตรีหาอะไรเลย
ผมว่ามันหนิมเว้ยหนิมห้องใน
ยังอยู่อยู่ยังอยู่อยู่
อยู่อยู่ห้องในใช่ปะ
เอ่อหน้าชั้นหน้าชั้นสอง
ข้างบนหรือข้างล่าง ผมอ้อมซ้ายมาอ้อมซ้ายไกลมา
หรือเปล่า ไม่ชัวร์นะ
ครับผม ก็ยังอยู่ชั้นสอง ไป
อ้าว ตายเหรอ
ไปแล้วตัวท้ายอะพี่
ตรงไหนอ่ะ
ชั้นสองตรงตรงระเบียงอะใช่พี่ตรงระเบียง
ตรงตรงนี้เหรอ โอ้บอได้บอกกับทางเจ้านั้น
ยิงอย่างพังอ่ะจีนายอ่ะ <laughs> พังวะพี่
จะยิงพังเลยสัตว์
<laughs>
เห็นงี้แรงไม่ขึ้นได้ไงวะที่งงวะ
ผมเพิ่งเอ้ยไม่เวลาเวลา
หรือว่ามันไม่ครบตีเฉย
มันไม่ครบตีพี่ แบบผมเล่นกันสองคนอะแบบตลอดอะ พอแบบครบ
แบบโคตรอิ่มอ่ะอยู่เฉยๆก็มีแบบไก่มาเสิร์ฟของให้อ่ะ
คือแบบผมมีความรู้สึกว่าถ้าผมเล่นสองคนอะผมไม่มีความมั่นใจเลยพี่เต้เอาจริงนะ
อืม
ต้องเล่นแบบครบสี่อะ แล้วผมกด one man squad บ่อยด้วย
คุณแปดเหลือจีนายเอาแบบ
ผมได้แล้วครับ
โอ้เชี่ยมันเบอร์ริวเอสอาร์ทุกตัวเลยสัตว์
ไอตัวศพไอตีแรกอะไอตีแรกอะที่มามาทิมอะ
สรรหาเนาะ
มีอยู่ ไอ้หนึ่งนั้นเดี๋ยวผมส่งบ้านนี้ให้ mark หนึ่งอะพี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นเล่นเข่า
กูเก็บรถแป๊บ
mark หนึ่งเหมือนเดิมดีกว่าพี่เชื่อผม เอามอไซค์เอามอไซค์ไอ้บ้าสมอไซค์มึงอยู่ไหนวะ
มาไอ้นี่นี่นี่ไอ้กูแตก
กูแตก
เฮ้ยขับไอ้นี่ดีกว่าขับเวฟด้วย
เขาซุนเราเหรอ
เออเข่าสุดเราไปเล่นเข่าสุดเราเดี๋ยวพี่
แต่ละดูในศพกันมีมีออปชั่นเหลือไหม
เนี่ย
เรื่องการเน็ตมากเลย
รถเสียงรถเสียงรถเลย
โอ้ยเชี่ยรถเชี่ยแล้วน่ะ
ท่อดังอะ
รถคาราบาวนี่หว่า
ท่อดังอะ
เหรอ ก็ดังจัดเลยกูต้องไปกับมึงใช่ไหมเนี่ย
คารา
ใช่มาดิ
ยังไง
มาดิไปไปกับผมก็ได้
มึงขับมึงต้องร้องเพลงบัวลอยด้วยนะไอ้เหี้ย
ล้อจะแตกแล้วจีนาย
บัวลอยเออช่างมันพี่
รถพี่แอดเลยนะคันนี้
ยัดแม่กูรู้ว่าเล่นจี
เชี่ยเขาเขาสามมึงบังหน้ากูอะ
ที เออยู่
เชี่ย
เริ่มเหมือน จี ที เอ ขึ้นทุกวันในเหี้ย
ไม่มีนะบนเขามี เขาหน้าเรามี เฮ้ยเนี่ยยืนเลยโล่งๆเลยชุดกิรี่ด้วยพี่
มาแล้วมาแล้วจะรับเราจะรับเรารับเราได้ยินเสียงเรา ออกมาไหม
ครับ ขวาไกลเลยก็ได้พี่ขวาเลยขวาไกลเลย
ประกันเลยประกันเลย น่าจะสองตัวหรือตัวเดียวไม่รู้ไม่ชัวร์นะ เจสเปรย์
ผมเน็ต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 
ได้ครับเดี๋ยวพี่ดูปืนให้
มัน
เกือบ
แฟนมาแฟนมาแฟนมา
แฟดมันแฟดมันแฟดมา
เกือบแล้ว ปีอย่างนี้ เดินคนหนึ่งดิเดินคนหนึ่งดิ
น่าจะน็อก
จะน็อกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมา
ขวาขวามันอยู่ขวาพี่อยู่ขวาหน้าพี่เลย
ขอเจ็บมากขอใจเจ็บมาก
ครับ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 
เดินหน้า
น็อกหนึ่ง
สวย
เดินไกล
เหลือขวาไกลเหลือขวาตัวเดียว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 
เดินไปเดินไปเดินไป
อารมณ์ไหม
ตรงรถใช่ปะ
อ้าว นี่ไง ใช่ใช่ใช่เดินต่ำ
ลงหน้าเพื่อนเอ็นมาเอ็นมา
มา
อยู่ไหนอุ้ย น็อก
มา
หมด
สวย รถมา
ได้ยินพี่ ผมปั๊มยานแป๊บนึง reset ก่อน reset ก่อนพี่
รีเซ็ตไม่ต้องรีบ
เอาซ้ายมาเอาซ้ายมา
ครับ ผมซ้ายต่ำเลยนะ
อ่าต่ำเลยกูต่ำกัน
เดินติดไปเลยติดไปเลย
เป็นไงบ้าง
เห็นละหน้าผมสองตัว
ไหนวะ
เดินมาเลย หน้าพี่เลยหน้าพี่สองตัว
เทียแฟด ทีแฟดทีแฟด
ตอนหนึ่งพี่เฮ้ยไกลตัวหนึ่งซ้ายไกลตัวหนึ่งมันลงซ้ายไปแล้วพี่มันลงซ้ายไปแล้ว
ทีแฟดทีแฟดทีแฟด
รถมา นี่ อ๋ออยู่อีกเนินนึง
เดินแฟดเลย
มันกี่ตัวมันกี่ตัว
ผมไม่มีนะ
ซ้าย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 ตัวหนึ่ง
ข้าต่ำ
ซ้ายตรง
ครับ
ซ้ายสี่ตัว
เฮ้ยสามตัว
โอ้โหถอยมาจีนายถอยมา
โอ้คุณ
มันลงซ้ายหมดเลยเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ซ้ายหมดเลย
น็อกหนึ่ง
สวย
จะน็อกอีกตัวหนึ่งพี่แต่ได้แต่ได้แต่ได้ไม่ต้องรีบเลย
ใช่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  ใช่เอ้ยมันน็อกมันน็อก
แล้วไม่เดินมาพี่เล่นก่อน สวยพี่
สวย
มันชุบเพื่อนตัวหนึ่งแน่ผมว่าเชื่อผม
ใช่มีตัวไกล
มันน็อก
อันนี้ตัวไกลเนาะ
อันนี้ตัวใกล้น็อกนะ
ออกขวานะจีนายปั๊มยาแล้วออกขวา
ได้ได้ครับได้ไม่ไม่ผมเอาขวาเลยเดี๋ยวผมไปปั๊มยา
เต้กลับในหลังเต้
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับเล่นเล่นอย่างนี้ละเชื่อผม พี่เต้เล่นก่อนพี่เต้เล่น
เพื่อนมาละเพื่อนชุบเพื่อนชุบ
โอเคโอเคโอเค
ขัดเบรกให้ขัดเบรกให้
ระวังระวังระวังซ้ายนะซ้ายทางโมก
มันตายเลยไอ้ไม่ใช่ไอ้ไหลตายแล้ว
ปั๊มยาหน้ากูนะหน้ากูชัวร์
ครับปั๊มเสร็จแล้ว จะน็อกน็อกน็อกตัวหนึ่งน็อกตัวหนึ่ง
ตายเกิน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 
น็อกตัวหนึ่งหมดสวย
หมดหมดหมด
เฮียพี่เต้ มันมา ขวายิง
เผาขวามา เผาขวามา
โคตรสุดเลย
ถ้ากูโดนไอ้เหี้ยสิงตายนะกูได้เล่นต่อยาวเลยนะไอ้สัส
เฮ้ยรถนะ
เราต้อง reset ก่อนพี่กระสุนผมจะหมดแล้ว
ได้พี่ก็หมดเหมือนกัน เก็บศพก่อนได้ชิว กูแหลกว่ะ เกียร์นี้แม่งยิง แม่งอยู่นั่นแหละสัตว์
โอ้ยขอกระสุนเขียวหน่อย
บ้านล่าง
หืมสัตว์เด็ดแม่
อยู่นี่ มักเขียว
เชี่ยยิงโคตรพัง
เป็นควยแล้ว
ไม่ต้องวัดนะไม่จำเป็น
พี่เต้พี่เต้ใจเย็นพี่เต้
ไม่จำเป็นต้องวัด
รอได้รอได้พี่
ปล่อยมันไปก่อน
ค่อยๆได้ได้ได้ผมมีสามร้อยพี่ผมมีสามร้อย
เก็บสูญเขียวให้หน่อยดิ สวยสวย
<laughs> ผมไม่ได้เก็บ option มาเรื่องผมหา option ก่อน
ไอ้เหี้ยวงนี้มันวงพาวเวอร์มูดใช่ป่ะบ้านเนี่ย
มึง มึงไป recheck ของก่อนก็ได้เต้
พี่เต้พี่เต้ลงมา reset ของก็ได้เออเจ
มีของอยู่ไหนวะมีศพตรงไหนที่เรายิงตอน
นี่นี่นี่ศพ
โอ้โหเยอะแยะ
นี่โหเยอะแยะพี่อะ
มึงบ้าไปเนี่ยมึงยิงมึงจำไหมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยศพโอ้โหพังหมดอะเรายิงพังหมดอะพี่
เฮ้ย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  มึงไม่เคยยิงกันเหรอวะไอ้สัตว์เน็ตแม่
นี่ศพนี้พี่เต้ศพนี้ศพนี้ศพนี้
ได้แล้วได้แล้วศพนี้ศพนี้ครบอยู่
เขาขวามอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่
ตรงกราฟอ่ะ
นอกวง
เนี่ย บ้านนี้เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
บ้านไหนเห็นตัวเดียว
มักเขียวอ่ะ
มาเขียวมาเขียวมันอยู่ฝั่งมาเขียว
เห็นตัวเดียว
พี่เต้รู้เขียวป่ะ
พอแล้วครับ
มี option อะไรเยอะป่ะ
ไม่มี
โอเค
มันใช้กันหมดแล้วพวกเคียน่ะ
เราก็ใช้กับมันหมดเหมือนกันนะ
กล่องกูจะแตกหมดแล้วอ่ะ มันไม่กล่องเลย
เฮ้ย กันได้ตั้งห้าเมตร
ออปชั่นแม่งไม่มีเลยสัตว์เอ้ย
มาขับรถมา ขวาขับรถมาพี่
ไปเก็บศพเดิมไปเสร็จศพที่แรกก็ได้นะ
ครับผมผมผมอิ่มแล้วผมอิ่มแล้วเดี๋ยว
อ่า
อุ้ยเฮีย
อยู่ไหนอะ
ขวา
ไหนวะ
ขวาใกล้พี่ หน้าเราเลย
ใกล้เลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย mark หนึ่ง mark หนึ่งพี่ mark เธอจะ mark หนึ่ง ไม่เห็นนะผมไม่เห็นนะไม่เห็นตัวแต่เหมือนจะรถจอดอะ
อ๋อพี่แหละ
ยังไง
อ้าวไม่เห็น
อุ้ย โอ้โห ไม่ดี
ถาม
อ้าวพี่เต้น็อกเหรอเดี๋ยวผมไป
เออ
เออ
เดี๋ยวผมไป
มีตัว
อุ๊ย โอ้ไม่ได้วะเฮ
โอ้โห
โอ้โหแม่งวิ่ง้มาพัมไม่สัตว์เอ้ย
ย
โอ้เต็มสี่
อ๋อสิบสองตัวกู
เนี่ยคือว่า
อ๋อแตก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อ